นี่ครับนี่คือหุ่นเต้นน้องแพรวน้องพาวครับ คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งโซเชียลครับ ทีวีมันก็ได้ออกแล้วครับในรูปร่างหน้าตาสวยงามครับ อยู่ในงานบุญเดือน3ของอำเภอส่องดาวเพิ่นกมาครับนี่น้องแพรวน้องพาว นี่หุ่นเต้นน้องแพรวน้องพาวนี่ งานบุญเดือน3ของอำเภอส่องดาวเพิ่นก็จัดได้ยิ่งใหญ่ครับถึงจะเป็นอำเภอน้อยๆแต่ว่าก็จัดได้ยิ่งใหญ่ครับ
วิงเวียนนะครับวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมนะ
ครับผมเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนะครับ
มีรถโมบายนะครับรถ
ตอนนี้รถขบวนแห่ขบวนฟ้อน แต่ละตำบลนะครับของอำเภอส่องดาว
ambulance นะฮะของโรงพยาบาลพระอาจารย์วันอุตโมนะครับไว้มาบริการนะครับตากแดดนะมีอาการคล้ายหน้ามืดอาจจะเป็นวิงเวียนนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
เพิ่นก็เตรียมพร้อมนะครับ นี่ครับ นี่คืองานบุญ เดือน3ของอำเภอส่องดาวนะครับนี่คือเทศบาลตำบลวัฒนานะครับ
อากาศก็ร้อนนะครับร้อนเนาะ เดือน 3ปีนี้
นี่ครับ
คาดว่าฝนจะดีนะครับ
คำขวัญของตำบลวัฒนาหนอง
ฮ้อน
หุบดินแหล่งน้ำลือนามดอนปูตา
ไว้ฝนจะดีเนี่ย ครับบรรยากาศปีนี้
ก้อนศิลาที่ดอนพระธาตุธรรมชาติลำน้ำยามสาวงามวัฒนา
เป็นปีที่ 3 เรา
นี่คือคำขวัญของตำบลวัฒนานะครับ
วันนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของการจัดงานประเพณีซึ่งช่วงเช้านะครับ
ต่อไปก็สิเป็น
มี พิธี
ของตำบล
เททองหล่อพระอนุสรณ์หลวงปู่วันอุตโม
ปทุมวาปีนะครับนี่ครับ ขบวนนี้
นะครับก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
ข้าวจีเทศบาลตำบลปทุมวาปี
มาร่วมทำบุญนะครับได้ปัจจัยสมทบทุนให้กับ
ครับวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต เผ่าโซ่
1,200,000
ทวึงนี่ครับนี่คือตำบลปทุมวาปี เตรียมพร้อมนะครับ
ทดสอบ
เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้งครับนี่ครับ
วัฒนาได้ยินเสียงไหมครับ
ผู้คนก็มาหลายแล้วครับนี่ครับ
วัฒนา โอเคปทุมวาปี
นี่ครับขบวน ฟ้อนขบวนแห่เตรียมพร้อม
ท่าศิลา
นี่ครับทั้งนี้
ส่องดาวหนองแดง ส่องดาว
อาจารย์จาก
ขบวนไหนพร้อมสุด ครับขอ
นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง
ขบวนไหนยังไม่พร้อมขอสัญญาณด้วยครับ
ชนเผ่าภูไทยครับ
พร้อมมาก พร้อมทุกขบวนนะครับคราวนี้
นี่คือตำบลท่าศิลาครับ
ลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่
บุญเดือนสามบุญข้าวจี
พิธีการนะครับ
นี่เป็นขบวนของตำบลท่าศิลา
ปล่อยขบวนแห่ งานวัฒนประเพณีบุญเดือน 3 อำเภอส่องดาวประจำปี
ผู้คนก็มากันหลายครับ
2568 วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน
อีกจังหน่อยกะ
ชัย
ช่วงนี้ก็บ่ายสามก็กว่าแล้วนะครับ มันก็สิเตรียมพร้อม
ท่านเป็นมงคลชัยรบนะครับ
สิเริ่มสิแห่แล้วครับบัดนี้ เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นี่คืองานบุญเดือนสามของอำเภอส่องดาว
เขต
จังหวัดสกลนครครับ
5นะครับ
คอยติดตามช่วงเวลากับช่วงแห่ครับ
ท่านจะมาให้เกียรติเปิดงานให้เราในวันนี้นะครับ
นี่คือขบวนข้าวจียังนะครับ ในงานบุญข้าวจีอำเภอส่องดาวครับ งานบุญเดือนสามครับนี่ครับขบวนแห่กำลังเริ่มครับ ตามมาด้วยขบวนที่สองครับอันนี้ครับขบวนตำบลปทุมวาปี นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง นี่คืองานบุญเดือนสาม
ก็ ควรนะครับ
ของอำเภอส่องดาวครับนี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆไปเบิ้งครับนี่ครับ ตำเข่าไปน้ำพร้อมนี่ครับฟัดเข่าไปพร้อมตำเข่าไปพร้อม นี่ครับ <laughs> มีการไถหน้าไปน้ำพร้อม <laughs> นี่ครับบรรยากาศคักขนาดครับ นี่ ครับตำบลปทุมวาปีบอก นี่ครับ ปทุมวาปีสู้ๆครับ นี่ครับบรรยากาศตำบลปทุมวาปี วัฒนธรรมประเพณีวิถีชนเผ่าโซ่ทะบึง
สำหรับขบวนของ
นี่ครับ
เทศบาลตำบลปทุมวาปี
นี่คืองานบุญ
จะปิดท้ายด้วยขบวนแฟนตาซีก็คือ
เดือนสาม ของ
เป็นการแสดงออก
อำเภอส่องดาวครับนี่ครับ นางลำสวยๆงามๆนี่ครับ
ที่
นี่น่ารักมากครับนางลำ
เราแล้วเสร็จจากการทำไร่ทำนาทำสวน
นี่ครับ
เราก็ได้มาสนุกสนานใน
นี่ครับ
ประเพณีต่างๆการแสดงออกแล้วก็
เก็บภาพบรรยากาศในเบิง นี่คือตำบลปทุมวาป
แสดงถึงีประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่
นี่ครับ สู้ๆครับ
พวกเราได้สืบทอดกันมา
นี่นางลำครับตอนนี้ บนบ้านลำครับเพราะว่าใกล้ๆสิฮอดหน้าคณะกรรมการมาจากสิลำครับ
สำหรับ
สู้ๆครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ
เทศบาลตำบลปทุมวาปีนะครับเราได้
นี่ครับ
สื่อถึงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของ นะคือ ชนเผ่าโต้ทวึง ก็
ตำบลปทุมวาปีเป็นชนเผ่าโซ่ทะบึงนะครับ นี่ครับ
ในงานครั้งนี้
เก็บภาพบรรยากาศในเบิงนี่คืองาน
ปีก็
บุญเดือนสามของอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศขบวนของตำบลท่าศิลาให้เบิงบ้านนี่ครับ นี่ครับผู้สาวสวยๆงามๆนางเฝ้าปันกะจีใหญ่ครับนี่ครับ นี่คือขบวน เทศบาลตำบลท่าศิลาครับนี่ครับ นี่ อยู่ทั้งขบวนรถนี่ครับ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบอร์ 55 จ้ะ
นี่ครับมีแตงโมหวาน
แตงโมไหม
แตงโมไหมว่าสันซิมได้เป็นบ่
ได้ค่ะได
นี่ครับ
้
แตงโม
หวานหวาน
หวานหวานมันว่าเดี๋ยวซิมมึงแตงโมมันก่อนนี่ครับมีโคกตำเข่ามีคนตำเข่ามีคนฟัดเข่าพร้อมนี่ครับ บรรยากาศทั้งรถ นี่ครับบรรยากาศคึกคัก นี่คือขบวนฟ้อน ของตำบลท่าศิลา นี่ครับ บรรยากาศ ม่วนซื่นครับ งานบุญเดือน3ของอำเภอส่องดาว เพิ่นก็จัดได้ยิ่งใหญ่ครับถึงจะเป็นอำเภอน้อยๆแต่ว่าก็จัดได้ยิ่งใหญ่ครับ งานบุญเดือน3เพิ่นสิจัดทุกปีนะครับช่วง เดือนกุมภาครับช่วงวันวาเลนไทน์ นี่ครับ เมื่อนี้ก็จะมี หุ่นเต้นน้องแพรวน้องพาวมานำนะครับเด้ออยู่ ท้ายขบวนหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ผู้ใดที่เคยเห็น หุ่นเต้นน้องแพรวน้องพาวอยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ใน TikTok อยู่ในคลิปต่างๆเนาะครับ ก็จะได้เห็นแหละครับมื้อนี้ นี่ครับขบวนฟ้อนสวยงามมากครับ นี่คือตำบลท่าศิลา ยังมีอีกหลายขบวนครับยังมาวันเบิดอยู่ ยังตามกันมาอีกหลายขบวนครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเห็น หุ่นเต้นน้องแพ้วน้องพาวมาแล้วครับ นี่ครับนี่คือหุ่นเต้นน้องแพรวน้องพาวครับ คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งโซเชียลครับ ทีวีมันก็ได้ออกแล้วครับนี่ครับนี่น้องแพรวน้องพาว หุ่นเต้น รูปร่างหน้าตาสวยงามครับ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิงอยู่ในงานบุญเดือน3ของอำเภอส่องดาวเพิ่นกมาครับนี่ครับ น้องแพรวน้องพาว นี่ ผู้ใด ก็เห็นอยู่ใน YouTube อยู่ในคลิปช็อตหรือว่าอยู่ในเฟซ อยู่ในเพจนะครับ อยู่ใน TikTok นะครับก็สิเคยเห็นนะครับนี่ หุ่นเต้นน้องแพรวน้องพาวนี่ นี่ครับผู้คนขอถ่ายรูปกันหลายขนาดครับ ส่วนมากเราสิเห็นคนสิไปหลายจังหวัดครับน้องแพรวน้องพาวนี่ จังหวัดใดที่มีงานบุญใหญ่ๆคนสิไปครับ คนล่าฝันชาแนลเด้อ ตามน้องแพ้วน้องพาวไปครับ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง นี่ ลีลาการเต้นของน้องแพรวน้องพาวครับ หุ่นเต้น ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางโซเชียล นี่ครับเพิ่นกับมาคือกันครับมือนี้ พร้อมกับยูทูบเบอร์มาหลายช่องครับมาถ่าย นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศน้องแพ้วน้องพาวไปเบิ่งนะครับตอนนี้ นี่คืองานบุญเดือน3ของอำเภอส่องดาวครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆให้เบิ่งครับหุ่นเต้นน้องแพรวน้องพาว เป็นหุ่นเต้นที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งโซเชียล นี่ครับ เคยออกทีวีเพิ่นก็ได้ออกครับหุ่นเต้น น้องแพรวน้องพาวนี่ ก็หลายคนนะครับที่เคยเห็นอยู่ใน ช่อง YouTube เพราะว่าเพจหรือว่าจะเป็น Facebook ก็จะเห็นคลิปน้องแพรวน้องพาวเต้นเนี่ยนะครับ มียูทูบเบอร์ประจำตัวเพิ่นมานำหลายช่องครับ นี่ครับ นี่ ผู้ใดเอาเงินป้อนใส่กล่องให้แล้วเพิ่นก็หอมแก้มพร้อมครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับสวยๆงามๆครับนี่คือหุ่นเต้นน้องแพรวน้องพาว ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ม่วนครับ สำหรับน้องแพรวน้องพาวครับ